พี่น้องก็คงสิเห็นน้องโกกินะครับได้โพสต์ข้อความนะครับบอกว่าคนเล่าสมัยนี้ก็แปลกนอกจากจะมองไม่เห็นความผิดตัวเอง แล้วยังสรรหาข้ออ้างสารพัดมา support ตัวเองให้ดูน่าสงสาร จะบอกนะบ่ว่ามึงจะเป็นกระเทยตุ๊ดเกย์ชายจริงหรือหญิงแท้ มันก็ไม่ควรมีใครโดนนอกใจค่ะหมดรักมึงก็บอกเลิกสิ แต่ถ้าตอแหล อ้างนั่นอ้างนี่มันก็แค่ข้ออ้างของคนไม่รู้จักพอปะ แล้วหลงประเด็นไปเยอะมากกลัวตัวเองแพ้กลัวคนบ่สงสาร จะเจอกันวันไหนบอกนะ จะไปออกรายการไหน ก็มาเลย นั่งยันนอนยัน ว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้พี่กูบ่ได้ผิดแน่นอน ทนฟังมานานละน่าเบื่อชิบหาย นี่คือประเด็นสำคัญนะครับที่น้องโกกิได้เว้าไว้ เรื่องหยังที่ผมว่าสำคัญที่ครับ คำว่านอกใจ เบิดหลักก็บอก เรื่องนี้มันต้องคุยกันครับระหว่างสองคนถ้าว่าบ่มักแล้วสิมักผู้ใหม่อันหยังก็ตาม คนเฮาถ้ากล้าเว้า ก็บอกเลยครับ ถ้าเฮาบ่ยังบ่พอเนาะถ้าเฮาต้องการอีกอยู่ ถ้าต้องการน่ะ บ่สมควรสิมีลูกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ นี่เหรอเขาเรียกว่า ความบ่พอ แต่นะครับอย่างที่บอกแหละว่า หลงประเด็น ย่านตัวเองแพ้ ย่านคนบ่สงสาร มันคืออีหยัง คือไปเว้าเรื่องอื่นแทนครับ หาเรื่อง นอกออกนอกเรื่องนั่นพี่น้องเอาผู้นั้นผู้นี้เข้ามา เอาผู้ใดก็ตามเข้ามาเพื่อสิให้คนไปเบิ่ง สิ่งที่รอบข้าง บ่แม่นตัวเจ้าของ เว้าง่ายๆเอาทัวร์มาลงคนอื่นคนอื่นมาซอยหลับแน่อย่าให้ตา กูหลับผู้เดียวไหลกูกับบ่ไหวคือกัน นี่แหละครับคนเฮานี่มันต้องพยายามหาทางออกเพื่อซอยเจ้าของเด้ เออบ่ว่าการสิเว้าดีหรือว่าคนอื่นมาซอยแน่เฮ็ดจั่งใด เว้าง่ายๆมารับทัวร์ซอยข่อยแน่ข่อยบ่ไหวแล้วข่อยหมดแล้วอืมข่อยบ่มีทางไปแล้ว ข่อยหายใจซื่อๆก็ผิด นั่นล่ะครับถึงที่บอกว่ามันผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเออแล้วบ่พอครับโกกีชัดเจนนะครับบอกว่าจะเจอวันไหนบอก สิออกรายการไหน ก็บอกมาเลย พร้อมสิยืนยันจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ มันเกิดจากหยังเอียงพี่น้อง เกิดจากหยังจริงๆเมื่อก่อนนั่นก็ฮู้กันทั้งนั้นล่ะครับก็เห็นเรื่องเล่ามาทั้งหมดล่ะล่ะสตอรี่อีหยังทุกคนรู้รับรู้เบิดล่ะครับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามนะครับ ตั้งแต่โพสต์ใหม่ๆตั้งแต่ไหนแต่ไล่มาบ่ว่าสิเป็นการไปนั่งไห้อยู่ข้างตู้เสื้อผ้าได้ไลฟ์สดเลยเว้าอีหยังแน่แม้แต่สิโทรศัพท์ที่โชว์พยานหลักฐาน นั่นล่ะครับพี่น้อง เราพี่น้องสิเชื่อไผบ่เชื่อไผอันนี้ผมบ่ได้บังคับครับหรือว่าบางคนสิเข้ามาฟังผมแล้วสิว่าผมเอ็นเอียง ผมบ่ได้เอ็นเอียงครับแต่ผมบ่ตรง บ่ตรงหยังที่ครับอืมก็บ่แม่นว่า ผมนี่เชื่อในพยานหลักฐานที่มีที่เพิ่นเอามาโชว์แล้วมาเห็นครับ นั่นแหละครับผมก็ฮู้ได้ซ้ำนั่นส่วนอีกฝ่ายบ่ได้เอาอีหยังมายืนยันที่มีให้ที่ว่า อ่าถือกระทำฝ่ายเดียวผมก็ฮู้แค่นั้น บ่ว่าสิเป็นการสิเอา MacBook หรือว่าอีหยังมาก็ตามครับผมยังบ่ทันฮู้ทันเห็นเรื่องราว ผมก็เห็นซ้ำนี้ครับ พี่น้องก็ฮู้คือกันอืม รอแต่ถ้าเปิดเปิดอยู่หั่นเปิดเบิดปีเบิดศาสตร์มาตั้งแต่เป็นปีล่ะครับเปิดหยังบ่ทันเห็นอยู่ ที่เปิดพม่างกั้งก็เปิดออกมาครับ เออ พี่น้องเคยเห็นการเปิดอีหยังบ่สิว่ามาแต่เล็กน้อยๆน้อยๆน้อยๆมา อ่ะ สิเอาอีหยังเอาแชทเอาหยังมาก็เอามาเบิ่งครับ ผมบ่ฮู้ดอกว่า มันคืออีหยัง หลายๆคนรอฟังครับบ่แม่นว่าแต่ผมพี่น้องรอบ่ แสดงความคิดเห็นให้นะครับ ให้กำลังใจกันจักหน่อยแหน่ผมเว้าจนเจ็บคอแล้วครับ หาน้ำกินอยู่ดอกครับเดี๋ยวนี้เว้ามาจนบ่แห้งทาโดนหลายครับ ก็บ่เห็นอีหยัง มีแต่ตอนนี้ผู้อื่นออกมาครับพยายามออกมาโชว์ออฟแล้วเออมันเป็นจังซั่นจังซี่ซอยรับบทผู้ถูกกระทำแน่ นะครับตอนนี้แม้แต่คนใกล้ชิดข้างๆนะครับในองค์กรก็บ่กล้าติงผมบอกโลด ติงโลดถ้าบ่ถูกทั่ว ตอนนี้ไผก็ระวังโตครับอืม ผมบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเอาผู้ใดมาแน่ว่าสิเป็นหมอหลอกหมอลำครูหลอกครูโลมนี่ครับ ก็เห็นคือกันนี่แหละครับผมก็ฮ้องก็ฮู้ครับ อืมเพิ่นมาจากไสผมก็บ่ฮู้ เออ บ่ฮู้ว่าอ่าผมก็เห็นแต่รูปเก่าที่เพิ่นโพสต์กันไว้ล่ะครับอืมก็บ่ได้ไปตามเรื่องราวเพิ่นครับเพิ่นสิมาจากไสก็ตาม อืม เพิ่นอาจสิฮู้จักกันอีหลีก็ได้อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับ อืม แต่สิ่งที่เฮาฮู้ก็คือประเด็นนี่แหละครับที่เอาออกมาเว้ากันอยู่มันแม่นอีหยังกันแน่ เออ พร้อมบ่ครับพร้อมสิเจอบ่ เมื่ออีกฝ่ายกล้าบอกว่าสินัดคุยกันนัดเจอกัน สิตรงไหนครับผมบอกเลยมันต้องมีกรรมการถ้าบ่ซั่นมันบ่ยอมกันครับ กรรมการแล้วแต่ขนาดไปขึ้นศาลแล้วกันที่ว่าจบมันก็บ่จบ เห็นบ่ครับมันก็ยังมีประเด็นขึ้นมาครับบ่ว่าเรื่องลูกเรื่องเต้า อ่า เห็นบ่คันการถ่ายของถ่ายคลิปเห็นบ่มันบ่แล้วครับคนเฮาถ้าเว้าคำไหนคำนั้นถ้าเชื่อเนี่ยมันก็จบเลยเด้แต่อันนี้บ่ครับยังพยายามสิเฮ็ดอีหยังขึ้นมาเพื่อให้อ่ามีประเด็นขึ้นมาผมบ่ฮู้ว่าคำว่าแสงจริงๆแล้วนั่นใครต้องการนะครับต้องการอีหยังงานการบ่มีหรือว่าหลายๆคนเข้ามาที่เขาว่าหิวแสงหิวแสงมันเป็นจังซี่บ่ครับอืมหรือว่าผมไปเว้าอยู่นี่หรือว่าผมต้องการแสงผมต้องการแสงแต่ยามมันมืดล่ะครับอยากได้อีหลีพอมันบ่เห็นหุงแสงตะเว็นคือก็อยากได้อยู่ครับแต่ว่าก็อย่าฮ้อนแฮงเลยเด้ออืมผู้ใดว่าผมอยากได้แสงก็บ่เป็นหยังครับผมบ่ว่าดอกผมมักอยู่เออ เอฟ ซี ให้กำลังใจผมหลายอยู่เด้เออผมก็มักอยู่ที่ติดตามผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันผู้บ่มักผู้ว่าผมก็มีดอกบ่เป็นหยังแต่ก็ขอบคุณที่เพิ่นว่าครับขอบคุณเอาดีกว่าอืมนี่แหละครับพี่น้องพร้อมเสมอว่าซั่นนะครับน้องโกกินี่ล่ะเฮ็ดหยังเฮาเว้าแล้วก็ต้องกล้าล่ะครับเปิดออกมาครับสิรายการโหนนั่นโหนนี่ก็มาครับพร้อมเสมอว่าซั่นครับทุกรายการทุกหม่องทุกบ่อนอ่าบ่ว่าสิยืนยันนอนยันเนาะนั่งตีลังกายันพุ่นเพียงครับอ่านี่คือความชัดเจนของโกกิครับที่เว้าออกมาให้คนได้ฮู้เลยนะครับอ่าสุดท้ายนี่แหละครับคือเรื่องที่อยากอยากฮู้คือกันสังคมอยากฮู้ครับว่าสิ่งใดที่เก็บไว้อยู่เอาออกมาเลยเว้ากันเปิดเผยนะครับความจริงนะครับคือสิ่งบ่ตายคือว่าตัวเองมีข้อมูลหลักฐานดีแล้วก็แน่นเอามาเว้ากันครับ